สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมขุดดิน จากบ่อขยะเปียกนะฮะผมรื้อบ่อขยะเปียกบ่อเนี้ยนะฮะ นะครับผมนะเพื่อที่จะปรับปรุงบ่อขยะเปียกใหม่ ปรากฏว่ามีไส้เดือนอยู่มากมายในบ่อขยะเปียกนะครับผม ดูดิเยอะแยะเลย นะครับผม ไส้เดือนเนี่ยจะเป็นตัว สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของดิน เพราะฉะนั้นดินในบ่อหมักขยะเปียกเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะถ้าใช้ ตัวไส้เดือนเป็นตัวแปรตามหลักวิชาการว่าพื้นดินตรงไหนมีไส้เดือนมากดินตรงนั้นอุดมสมบูรณ์ นะครับผม <laughs> วันนี้ผมจะปรับปรุงบ่อหมักขยะเปียก สามสี่ บ่อ โดยการเอา เอาตะกร้าใส่ลงในบ่อขยะเปียก เพื่อให้การย่อยสลายเร็วขึ้นผมซื้อตะกร้ามาละ เนี่ย ตะกร้าสามสี่ลูกเนี่ย บ่อบ่อนี้ผมใส่ ตะกร้าลงไปละนะฮะ นะครับผม ก็ เนี่ย นะครับผมเมื่อก่อนผมอันนี้เป็นบ่อชุดแรกที่ผมทำเมื่อสักสองปีที่แล้วผมไม่ได้ ไม่ได้ใส่ตะกร้าลงไปมันทำให้การย่อยสลายเนี่ยช้านะฮะการทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้นนะก็แค่เอาตะกร้าใบละยี่สิบบาทใส่ลงไปอย่างนี้ให้มีพื้นที่ระบายอากาศให้มีพื้นที่ในการย่อยนะฮะจะทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้น นะฮะ ตรงนี้จะปรับปรุงเพิ่มอีกสามบ่อ นะครับผมนะฮะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะฮะ ขยะเปียกไม่ทิ้ง ให้เป็นภาระของสังคมเอาขยะเปียกทั้งหมดนะฮะมารีไซเคิลให้เป็น ปุ๋ยเป็นธาตุอาหารของพืช ย้อนกลับลงดินครับผมนะฮะ เราทุกคนนะสามารถช่วย ประเทศชาติได้โดยการ ลงมือทำนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองครับผมสวัสดีครับ